ลิ้นห้า อังกอตออวัยวะนอกจากลิ้นนั่นเนาะอีกห้าและหัวใจของเราอีกห้าทั้งหมด ห้าสามครั้งพี่น้องเนาะสิบห้าข้อนี้ต้องมูลาซามะยึดมั่นแล้วปฏิบัติให้เป็นประจำโยโย่ ด้วยเหตุนี้เองพี่น้องในหะดีษบทหนึ่งเนาะฟากีลาลีอับดุลลาฮิบนีอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา นามีคนคนหนึ่งได้กล่าวต่อท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อิบนุอับบาส คนคนนี้มาถึงกล่าวต่อท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสว่าอัลลิมนาอิลมันนันยูบิฮิมินันนารวะนะดะคุลุบิฮิดารุลกอรอ โอท่านอิบนุอับบาสเอ้ยว่าท่านจงสอนบอกกับพวกเราสักความรู้ความรู้หนึ่ง ได้ไหมล่ะวะ อิลมุความรู้นี่นี่นันยูบิฮิมินันนาร ที่ทำให้พวกเราปลอดภัยจากไฟนรกและวะนะดะคุลูบิฮิดารุลกอรอและทำให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่านี่ก็เป็นช่องทาง พิเศษหนึ่งพี่น้อง ที่จะนำมาเติมเต็ม บรรดาอามัลลันภาคฟัดดูของพวกเรา แต่ไม่ใช่ว่าพบช่องทางพิเศษนี้ลบไปเดี๋ยวมายังไม่ตรงละพี่น้องนะบวชก็ไม่เอาแล้วนะยี่ก็ไม่ปล่อยไม่ใช่นั่นใช้ชีวิตดังปกติ อ่าเดี๋ยวได้อามันนี่ไปพี่น้องว่าตัวเช้าเสือบือพังพลไม่พลือบัวบอกเลยว่านี่ข่าวสวรรค์ช่องทางพิเศษว่ะเนาะ ไอ้นูเราก็ทำไปตามกฎกติกาปกติพี่น้อง เตเติมเต็มอามาลันของเราซึ่งท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมา ได้ตอบชายคนนี้พี่น้อง ฟะกอลาอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมาเลยท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาส กล่าวตอบต่อคนนี้ว่า อะลัยกุมบิมุลาซามาติคอมซาตาอาชารอชัยอะ หากท่านต้องการให้ปลอดภัยจากไฟนรกแล้วได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ เอ๊ะมันตรงกับที่เราต้องการพี่น้องนะ เคยมั่งพี่น้องไม่ต้องการชูมือเล่ที่อินาวะไม่ เนาะนี่แหละที่ต้องการมันพี่น้อง ให้ปล่อยจากอาซับนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้ได้เข้าสวรรค์ดารุลกอรอร ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เลยท่านอิบนุอับบาสบอกว่าท่านจงลาเซมโมลาซามะพี่น้อง สิบห้าประการ นะสิบห้าประการ คำว่าลาเซมโมลาซามะพี่น้องคือทำเป็นประจำประจำเป็นนิจ นะ อะไรมังซาพี่น้องว่าทำเป็นประจำลาซิมเนี่ย อาหารการกิน ยังไม่ไปน้องเตือนมาว่าเช้ากินเมื่อเช้า เมื่อเที่ยงห้ากิน เมื่อเย็นเออซากว่าอ้วนว่าลดนะเอาถ้าก็ไม่ฟังว่าเที่ยงกับเช้าพี่น้องมูลาซามะไม่ฟังว่ากิน เช่นเช่นเดียวกันพี่น้องทานอิบนุอับบาสบอกว่าทานจำเป็นอะลัยกุมบิมูลาซามาติคอมซะตะอัชรอชัยอา ต้องลาเซมให้เป็นประจำสิบห้าสิ่ง คอมซะตอมมินฮาบิลิซานิกุมซึ่งห้าสิ่งนี้ชายลิ้น อ่า ห้าสิ่งชายลิ้นพี่น้องนะจากสิบห้าเนาะ ห้าประการในชายลิ้น วะคอมซะตอมมินฮาบิจาวาริฮิกุม อีกห้าประการชายอวัยวะ วะคอมซะตอมมินฮาบิกุลูบิกุมและอีกห้าประการ ชายหัวใจ อ่าเนาะ ลิ้นห้า อ่าอังโกโตอวัยวะนอกจากลิ้นนั่นเนาะอีกห้าและหัวใจของเราอีกห้าทั้งหมด ห้าสามครั้งพี่น้องเนาะสิบห้าข้อนี้ต้องมูลาซามะยึดมั่นแล้วปฏิบัติให้เป็นประจำโยโย่ ในบางพี่น้อง ลงเล่ทิมทำอยากไม่เนาะ อ่ากับลงทะเบียนไอ้ดิจิตอลหนึ่งเบิร์นนั้นอะไรมันอยากว่ากันพี่น้องเนาะลงเล่ที่อ่า เอ้พี่น้องว่าอยากขยากเลยข่าวเที่ยวสักยี่สิบสามสิบคนกับฉันยืนยืนยืนทานนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าอยากเลือกว่านี่กับฉันผ่านมาเลยพี่น้องว่าอ่าเหล็กคลังสมัยที่ว่า อ่า อ่ากดข้าวโฮกินข้าวไก่กันซาโฮนาธนาคารกับผ่านมาแล้วพี่น้องอืมต่อคิว <laughs> ต่อไปล้างกันเพื่อนเต็ม เพราะฉะนั้นสิบห้าข้อนี้อยากมาพี่น้อง อัมมันคอมซาตุลลาตีบิลิซานิกุม แกบอกว่าหนึ่งห้าประการที่เราจะต้องใช้ลิ้นของเรานั้นพี่น้อง ฟาฮิยาคอมซาตุกาลิมาติน ก็คือลิ้นของเรากล่าวหากาลิโมนี้เป็นประจำ ห้ากาลิโมนี้ก็คือ ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม อ่ะบายบายพี่น้องว่านี่ก็ผู้ชานจำอยู่ เนาะแต่จำนี้พี่น้องต้องมูลาซามะนั่น อ่าเนี่ย ซาในค่าตรงนั้นเล่นลาวพี่น้องนะได้เป็นสักจวงหนึ่งศูนย์ พี่น้องค่ายพักค่ายปลาวางวางเนาะซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ทำได้หมดทุกอาชีพทุกการงาน นะพี่น้องขับรถจากพังงาโคกลอยพี่น้องโน่ไปสงขลาบ้านผมนะสมมติว่าก็วางวางกับซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์เนาะอืม อ่ายิงเมารถทัวร์รถบัสลาพี่น้องเนาะอ่าโน่ไปส่ง อ่าพี่น้องแถวสตูโดยกตัวอย่างกินงานที่โนอ่ากว่าจะไปถึงพี่น้องเนาะซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ เอ๊ะนาว่าไม้นี่เปิดเพลงนี่ซะนะพี่น้องนะ <laughs> เออ อ่าไปปันเอิญเพ่นพี่น้องว่า เพราะฉะนั้นห้าประการนี้เรามูลาซามะทำเป็นประจำด้วยกับลีซานด้วยกับลิ้นของเรา นี่ก็ไม่ยากเนาะอ่านี่ไม่ยาก นะทะเลคอได้มังที่ยากพี่น้อง และว่าอัมันคอมซาตุลลาตีบิจาวาริฮิกุม แล้วอีกห้าข้อพี่น้องทำด้วยยาวาริห์ทำด้วยอังกอตออวัยวะนี้ก็คือฟาฮิยาคอมซุซอลาวาเตน ห้าข้อนี้ที่ที่ทำด้วยอวัยวะของเราพี่น้องเนาะ ก็คือละหมาดฟัดดูห้าเวลา อ่าเนี่ยแต่ต้องเข้าคลินิกก่อนพี่น้องเนาะต้องเช็คก่อนอ่าเช็คชารัตเช็ครุงกุลอ่าเช็คอับบะอาเช็คไฮอาเนาะเช็คขบวนการละหมาดก่อนแล้วแน่นอนข้อนี้นี่ผมมั่นใจเหลือเกินพี่น้องทุกท่านว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามูลาซามะทำเป็นประจำอยู่แล้วเนาะละหมาดฟัดดู ห้าเวลา และว่าอัมมัลคัมซะตุลลาตีบิกูลูบิกุมพี่น้องห้าข้อสุดท้าย ที่ทำด้วยกับกูลูบทำด้วยกับจิตใจเนี่ย ฟาฮิยะห้าข้อนี้พี่น้องก็คือ ฮุบบุคอมซาติริจาเลนได้ใจของเรามีความรักต่อริยานบุคคลผู้ชายห้าคนนี้ เป็นประจำ รักใครบ้างพี่น้องหนึ่งอันนบียูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนึ่งเรารักท่านนบี สองว่าอบูบักร สามว่าอุมัรสี่ว่าอุสมานห้าว่าอาลียุน รอริดวานุลลอฮ์ริดวานุลลอฮิอะลัยฮิมอัจมาอีนห้าคนนี้ เป็นบุคคลเทวา ตรึงอยู่ในจิตใจของเราที่เรารักต่อพวกเขาก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคูลาฟาอิรรอชิดีนทั้งสี่คน อ่ะพี่น้องว่าเลยชานไม่รักปรือแล้วนี่จัดงานเมาลิดแล้วตอนนี้มัสยิดนะเก้าปีไล่พี่น้องนะนะโกกลอยเนี่ยตำบลโกกลอยเนี่ยชานรักนบี เนาะ แต่ในการ ฮุบบูการรักจริงๆพี่น้องครับอะไรคือคำว่ารักนบี รักคูลาฟาอิรรอชิดีนคอลิฟาทั้งสี่พี่น้อง ถ้าแท้แห่งความรักนี่ก็คือการที่เรานำแบบอย่างสุนนะห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแบบอย่างของคูลาฟาอิรรอชิดีนทั้งสี่มาดำเนินชีวิต ด้วยมูลาซามะเป็นประจำพี่น้องนี่แหละก็เรียกว่า รักต่อบุคคลเหล่านี้ เนาะแต่ถ้ารักโดยปากนั้นพี่น้องนะเรารักทั้งเพศนั่นแหละนี่ที่ฉันจัดงานเมาลิดนี่ฉันรักนบีนะไอเรารักทุกคน แต่ในเกณฑ์เทของคำว่ารักจริงๆพี่น้องนะก็คือ เราจะต้องนำสุนนะของท่านนบีและนำ แบบอย่างของเหล่าบรรดาคอลิฟะห์ทั้งสี่มาปรับปรุงมาใช้มาเป็นตัวอย่างมาดำเนินชีวิตเนี่ยแล้วแน่นอนเหลือเกินสิบห้าประการนี้ถ้าเราทำเป็นประจำพี่น้อง ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมาบอกว่า เราจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนันยูบิฮิมินันนาร์นาและเราก็ปลอดภัยจากไฟนรก เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ แน่นอนเหลือเกินนะผมเองพี่น้องเองทุกคนเราเลีกเลี่ยงไม่ปล่อยที่จะ เดินไปสู่แนวทาง นะในโลกอาคิเราะห์ข้างหน้า นะ และกะถ้าหากเราไม่ปรับปรุงพี่น้องนะเราไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ย นะแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ น่าจะไม่ให้การเปลี่ยนแปลงต่อเรา